เหมือนเวลาเราเจอเรื่องใช่ไหมครับ เวลาเราเจอสมมติว่า อ่าผมยกตัวอย่างเช่น อ่าเหมือนยกตัวอย่างวันนี้มีหมาในวัดเราเนี่ย ไม่รู้โดนใครกัดมาก็ไม่รู้ เจ็บป่วยมากเลยใกล้จะตายละ ทีนี้ในความเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตาเราเห็น ถูกไหมครับ ใจเรารับรู้เกิดอะไรขึ้นครับ สงสาร ความสงสารเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย เราทำความรู้สึกกับความสงสารนี้ยังไง บางคนสงสารมากจะเป็นจะตายกับหมา อาจจะตายไปกับหมา เพราะจิตมุ่งไปกับหมา สุดท้ายคือเกิดเป็นหมาต่อไป บุคคลที่หนึ่งนะ บุคคลที่สองถอยจิตมานิดนึง อ้อเห็นแล้วว่า หมาเกิดขึ้น แล้วหมากำลังเกิดความเป็นทุกข์ เริ่มสงสารในเขา สงสารในเรา แต่จิตของเขาก็ยังไม่เกินกฎของกรรม ว่ามันก็เป็นวิบากกรรม แต่ถามว่าเราช่วยไหม ช่วยนะ จิตก็มีความตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น ในพรหมวิหารสี่ อันเนี้ยจิตไม่ติดกับหมา แต่จิตติดอยู่กับความเป็นสุขของพรหมวิหารสี่ อาจจะเกิดเป็นพรหม ฟังดีๆนะ การคิดไม่เหมือนกันนะ คนที่สอง คนที่หนึ่งก็ไม่เหมือนกันนะ คนที่สามมองเห็นตามความเป็นจริง สงสารเกิดขึ้น รู้สึกอารมณ์ถึงความสงสาร และมองเห็นถึงกฎและวิบากกรรมของเขาที่เป็นแบบนี้ สิ่งที่ทำมาของเขาเป็นแบบนี้และผลเกิดขึ้นแบบนี้ ไอ้เราเองก็เป็นเหมือนกัน เราเองก็มีความสงสารทั้งเราและสงสารเขา น้อมรับในวิบากกรรมเขาและวิบากกรรมเรา ที่เราเองก็มีความสงสารเขา เป็นเพราะจิตเคยเนื่องกันมาแบบนี้ แต่ในความฟุ้งซ่าน ในความสงสารนั้นไม่มี เพราะยอมรับวิบากกรรมโดยสิ้นสงสัยแล้ว แต่ถามว่าตอนนั้นเมตตาเต็มที่ไหม เมตตาเต็มที่ ช่วยเต็มที่ แต่ถ้าเขาจะตาย คนคนนั้นจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาต้องตาย พอจิตวางถึงอารมณ์ตรงนั้นได้ เขาก็วางเห็นถึงความเป็นทุกข์จากการเกิด ไม่ว่าเขาเองเกิดเป็นหมาเขาก็ทุกข์ เราเองเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่หนีสิ่งเหล่านี้ไม่พ้นเลยแม้แต่คนเดียว ไอ้เราเองนะวันหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเขาก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นดันเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิด พอละกับการเกิดนึกถึงพระ ไปอยู่กับพระได้ตัดสักกายทิฏฐิเบื้องต้น ละอาลัยอาวรณ์ในการเกิด เบื่อหน่ายในการเกิด เห็นอารมณ์เดียวกันนะ ถึงตอนนั้นผู้นั้นอาจจะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันในเบื้องต้นและจบกิจตอนจิตสุดท้ายหลุดออกจากร่างก็ได้ อันนี้คือปัญญาหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ไม่เท่ากัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงเกิดขึ้นจำเพาะกับอารมณ์ที่กระทบกระเทือนเท่านั้น